สวัสดี FC ช่างเกมเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่ สำนักงานรถแห่ไม้ซาวอำเภอปราสาทนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม รูปรถแห่ในรูปแบบโฉมใหม่นะครับของอาจารย์ไม้ ตอนนี้เจ้าของไม่อยู่ครับผมเจ้าของไป โรงกลึงครับ ก็จะพามาชม พามาอัปเดตนะครับ พามาดูโครงสร้างคร่าวๆนะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นโครงได้ บางส่วนแล้วนะครับด้านล่าง ก็ จะมีเพลาหลังนะครับเห็นว่าจะต่อเพลาหลังอีกเพลาหนึ่งนะครับ เป็น2เพลานะครับต่อเพลาหลังอีกเพลาหนึ่ง ก็ขึ้นโครงได้ประมาณ 20% ครับช่วงรอบนี้ถอดกระบะออกครับผม ถอดกระบะทิ้งเลยครับช่วง <laughs> รอบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมโครง นะครับ ครับตอนนี้ก็เป็น ตู้ลำโพงครับผมนะ ตู้ลำโพงที่ใช้ก็เป็น New Sound นะครับ ของช่างนิวเบสซับเบสของช่างนิวครับผม เป็นเทอร์โบ70นะครับ ของช่างนิวอันนี้ก็จะเป็น แผ่นที่ว่าแปะ ฝาข้างของโครงรถแห่นะครับเป็น แผ่นเหล็ก กับหนาอยู่แล้วนี่ โอ้ใช้อย่างหนาเลยครับผม น่าจะ2 มิลครับตัวนี้ นี่ตู้เบสก็เป็นของช่างนิวครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยว ก็จะมาอัปเดตให้ชม เรื่อยๆครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับรถแห่ไม้ซาว อำเภอปราสาทนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมนี่ ด้านล่างก็เป็นเหล็กหนาเลยครับนี่ เหล็กหนาเลย นะครับสองฝั่ง น่าจะทำตู้หมุนด้วยครับเห็น อาจารย์ไม้ว่าจะทำตู้หมุนด้านหลังด้วยนะครับ ก็ต่อมายาวพอสมควรครับ จากนู้นมาก็ เพิ่มมาอีกไกลเลย นะครับเห็นจะใส่ว่าจะใส่เพลาหลังอีกอันหนึ่งครับตรงนี้นะครับ ก็โครงคร่าวๆก็ประมาณนี้เลยครับนะ รถแห่ไม้สาว อำเภอปราสาท ก็ฝากไว้อีกหนึ่ง รถแห่อีกหนึ่งคันครับผมนะอีกหนึ่งเจ้าของปราสาทเรานะครับ ก็เดี๋ยว คลิปหน้าก็จะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับผมนะ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ก็คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ นู่นเจ้าของรถแห่มาแล้วครับนู่นนู่นนู่น โอ้ยพูด กำลังวนถึงครับเมื่อกี้นี่มาแล้วครับมาแล้วครับเจ้าของรถแห่ ไปไหนมา ไปไหนมาบอกมาตอนนี้ ไปไหนมา รายงานตัวมาเดี๋ยวนี้
โอ้ถือ
โอ้โหโอ้โห
ว่าลืออีนาว่าเอง นี่คือ
ว่าตู้หมุนบ่ นี่ใช่อะไร สั่งเขาเลยหรือว่าทำเอง
ตีเธอคะแนน
เพลารถบ่
เรา
เพลาของรถไทยอะ
รถยนต์ ดุมหน้า
ไปเลย บนล่างได้อยู่6 ใบเนาะสบายเลยเนาะ
โอ้เปล่าไอ้ อันนี้ เพจ9 มิล
ไปเลย ตัวน้ำเยอะนี่
เนื้อโอ้ยนี่
เดี๋ยวให้เขาเชื่อมให้บ่นี่
เชื่อม นี่ เชื่อมมันเชื่อมไฟฟ้านะเชื่อมมนุษย์เลย
เชื่อมทูบนะ
ตีเชื่อมสដីទី
อะไร
เชื่อมอ่ะสដីกี่ទីเรื่องราคาไทยกี่ เชื่อมมานี่กี่ทาเป็นมันกัน หมดงบแล้วครับหมดงบแล้ว
โอ้ นี่ เล่นแต่เหล็กหนานะครับนี่ดู นับเลยอ่ะ
ว่าจะไปสั่งเหล็กเพิ่มวันนี้
นี่จะใส่ตัวนี้อีกบ่เพลาหลังบ่ตัวนี้นะ
อันนี้วางโครงการไว้แล้วเพื่อ
อ๋อเพลาหลังใช่ไหมเพื่อ
หน่อยอนาคต
ก็ดีอ่ะเนี่ยใส่ล้อห่างๆกันแค่นี้เพราะว่าสวยเลย
พอดีเลยนะ เรื่อยๆ
เด็ดอ่ะเด็ดแน่นอนหอนี่โย <laughs> อย่าทำแรงอย่าทำแรง
นี่คือเชื่อใจกับพวกปี ตัดลงอีก
อ๋อที่มันจะติดไอ้ซุ้มวัดอะไรเงี้ย
น้อย จุบ คุยกับ
นี่ครับเจ้าของรถแห่ยังโสดครับหล่อด้วย
เจียม
ใช่ไหม
โสด
โสดหล่อได้ไหม
ร้อนด้วยรอด้วยนี่
นี่ครับตู้หมุนครับ
รีวิว
รีวิวตู้หมุน
นี่ครับ ลื่น
ลื่นๆไหลๆลื่นไหมกระดอนลื่นไหม
รับน้ำหนักได้ประมาณ2 ตันครับตัวนี้
โอ้ยตู้ลำโพงมันไปทิ้งทองตันไร 500แค่นั้นแหละ
นี่ทิ้งเลย 500 กิโลแค่นั้นแหละเชื่อได้
สบายแล้ว อนามัยมากปิดมงปิดแมส
อันตรายครับ ตะเกมเกิดโควิด
นะก็ฝากไว้ด้วยครับผมกับรถแห่ไม้สาว อำเภอปราสาท